สวัสดีครับผมวันนี้มาทำอะไรนะฮะวันนี้เราจะมารีวิว ล้อ จิ๋ว แต่แจ๋ว อ่า ล้อเนี้ย ไอ เป็นล้อเล็ก ล้อคาร์บอน ยาง super hard ส่วนอันนี้ ล้อ ล้อล้อ เป็นฟอนต์มั้ง แต่ว่ายางอ่ะ มันเด่นที่ยาง นั่นคือมันเป็นยางมารูนนะฮะ และที่สำคัญขาดตลาดแล้ว อ่าคุณสมบัติของยางมารูนก็อย่างที่รู้กันว่า มันไม่เกาะรางแต่มันลื้อแต่มันแข็งแข็งคือแข็งมากแข็งกว่ายาง super hard นะฮะ ง้างทีก็มีเจ็บมือกันบ้างถ้าเบ่งยางนะฮะ ฉะนั้น อัตราการเด้งระหว่างจ้ำลงมานั้นอัตราการเด้งน้อยนะฮะแต่ที่สำคัญคือไม่เกาะรางไม่เกาะรางก็หมายความว่าไม่มีแรงส่งนะฮะ อันนี้เป็นรหัส เก้าห้าหกสามสี่ นะฮะชื่อว่า Low Low Friction Small Die Narrow Tire ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะฮะ อ่า ส่วนนี้ก็เป็น รหัส เก้าห้าหกสามห้า Super Hard Small Die Narrow Tire ยี่สิบสี่ มิล reinforced นะฮะ ก็นั่นแหละ มันเป็นล้อคาร์บอนแล้วก็เป็นยาง super hard ส่วนนี้ก็เป็น ล้ออ่า reinforced หรือเปล่า นะฮะ อันนี้ก็ประมาณนี้ อ่ะ รีวิวอันนี้ขาดตลาดแล้วอันเนี้ย ยัง ยังมีอยู่ยังหาได้นะครับ แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะรีมาตอนไม่รู้ว่าจะ restock มาตอนไหนตอนนี้ขาดตลาดเยอะมาก ทำไม อยู่ดีๆมาเล่นล้อเล็กกันก็ นั่นแหละ ข้ออ่าปกติล้อกลางเวลาเขาเจียเนี่ยเขาจะเจียเหลือยี่สิบสาม ยี่สิบสี่มิลแต่อันเนี้ยก็คือมันไม่ต้องเจียเลยเพราะมันมียี่สิบสี่มิลอยู่แล้วนะฮะ แถมความแข็งของยาง มาโลเนี่ยก็เท่ากับเหมือนล้อเจียฮะก็คือ คล้ายๆว่ามวลเนื้อมันแข็งมันก็จะเด้งน้อยนะฮะ ประมาณนี้ ข้อดีของล้อเล็ก ก็คือการเข้าโค้งที่ว่องไวนะครับ แต่ว่ารอบถ้าเจอสนามที่เป็นทางตรงเนี่ยและเราอัดมอเตอร์ไม่แรงเนี่ยช้ากว่าล้อโตนะฮะเฉพาะทางตรงนะ แต่ถ้าเป็นสนามเทคนิคหรือว่าโค้งเยอะๆเนี่ยล้อเล็กได้เปรียบนะฮะล้อโตเสียเปรียบ อ่ะแล้วก็เรามาพูดถึง ตัวนี้กัน ไม่ดูที่ตัวรถนะดูที่ตัวล้อ ไอ้ล้อเนี่ย มันมีปัญหาถกเถียงกันตรงที่ว่า หน้ากล่องเขียนว่าล้อ เล็ก มันคือล้อแต่จริงๆมันคือล้อกลางนะครับ เนี่ย อ่ะ small die เห็นไหม นี่แหละ เดี๋ยวเราจะมา แกะดูเลยนะฮะว่า มันเล็กกว่าจริงหรือเปล่าหรือมัน เท่ากันนะฮะ เห็นไหมว่าขอบขาวเนี่ย มันกินเนื้อยาวขึ้นมานิดนึงกว่าล้อเล็กนะ เนี่ย นี่นะฮะ สังเกตไหมว่าล้อที่ซี่มันยาวกว่า แต่ว่าล้อเล็กเนี่ยคือมัน ความกว้างล้อเล็กกว่าใช่ไหม คงเห็นเนาะ อันนี้เทียบวางแบบ เทียบวางประชิดเลยนะฮะ จะเห็นว่ามีแถบขาวๆกินเนื้อ เลยมานิดนึงนะ เลยตัวล้อ มือสั่นต้องขออภัยนะฮะมีความเกร็งเล็กน้อย ก็ประมาณนี้ เราก็พูดกันเยอะไปแล้ว รีวิวเรื่องยางไปเท่านี้นะฮะ สรรพคุณแล้วก็ มันดียังไง จริงๆอันเนี้ย คือ โดนคือแบบถ้าใครรู้ใครรู้ดีนะเขาจะ เก็บไว้เกลี้ยงเลยตอนเนี้ยเอาเป็นว่าในไทยตอนนี้จากที่ลงคลิปมาไม่เหลือแล้วมีแต่แค่ super hard นะฮะเพราะว่าคนเขาจะเอายางกัน แล้วก็ประเด็นที่สองที่เรื่อง ที่เขาเรียกล้อเล็กจริงๆมันไม่ใช่ล้อเล็กมันคือล้อกลางผมก็เทียบให้ดูแล้วว่า อันเนี้ยล้อเล็กจริงๆเพราะมันเล็กกว่าวงนี้อีกนะฮะ ประมาณนี้ก็หวังว่า อันนี้ผมไม่ว่านะว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาเม้นบอกว่า พอผมรีวิวรถแล้วใครมาเม้นว่า เอ้ยอันเนี้ยมันล้อเล็กนะชื่อมันบอกว่าล้อเล็กเออจริงผมก็ไม่ว่าเพราะเขาก็เขียนแล้วว่าล้อเล็กแต่จริงๆมันไม่ใช่ล้อเล็กคือล้อกลางนะฮะผมก็ยังยืนยันคำเดิมว่าล้อกลางนะ จริงมันก็ดูดูไร้สาระแหละที่มานั่งเถียงกันอะไรแบบเนี้ย อ่า สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะฮะมารีวิวล้อแล้วก็บอกอธิบายเล็กๆน้อยๆนะฮะของดีต้องเก็บนะฮะ สำหรับสายแข่งไม่ควรพลาดนะฮะแต่ถ้าเราเล่นชิงเราเล่นชิลๆไม่ได้เน้นแบบว่า จะต้อง อ่าได้ถ้วยมาให้ได้นะฮะก็ล้ออะไรก็เล่นๆไปเหอะล้อนี้ก็ได้นะฮะ และที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากจะฝากทิ้งไว้ในคลิปนี้ก็คือว่า ทุกอย่างอยู่ที่ประสบการณ์การแข่งและทุกอย่างอยู่ที่การ setting setting นะ setting setting คือการภาพรวมทั้งหมดล้อยางความ อ่าตรวจน็อตหลวมไหมกันชนหลวมไหม โลบินหรือเปล่าเฟืองฟันหักหรือเปล่าก็คือ เบรกอะควรใช้แบบไหนอะไรเงี้ยคือภาพรวมอะภาพรวมผมบอกเลยว่าภาพรวมทุกอย่างอยู่ที่ภาพรวมนะฮะภาพรวมการแข่งนะฮะ ล้อเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่ว่าคุณมีล้อแล้วคุณคุณได้ล้ออันนี้มาใส่แล้วคุณจะเทพเลยไม่ใช่นะฮะมันต้องหลายๆอย่างรวมกันนี่แหละเสน่ห์ของ Mini โฟร์ Wheel นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะแล้วก็ ขอบคุณสปอนเซอร์อย่างไวรัส ไวรัส Mini โฟร์ Wheel นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ